ดีค่ะแฟนคลับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทคลิปที่ 2 24 กรกฎาคมค่ะ เป็นโปรโมชั่นผ้าไหมมัดหมี่ลายมงคลย้อมสีเคมีพญานาค เรียกทรัพย์เนื่องจากว่าต้องการให้ทุกท่านได้ไปครอบครอง เพราะว่าเป็นโปรพิเศษสุดๆเลยนะคะ หลังจากนี้ไม่มีราคานี้อีกแล้วเป็น 3,919 บาท พร้อมอาบน้ำยาส่งถึงบ้านทั้งประเทศไทย เพราะว่าพญานาคเรียกทรัพย์นี้มี2สีให้เลือก ถ้าเป็นผืนที่1จะเป็นนาคีนาคานี่จะเป็นสี นาคเผือกแล้วก็สีแดง แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีเขียว เพราะฉะนั้นให้ท่านเลือกนะคะ เพราะว่าทุกท่านคงจะทราบดีว่าเรื่องของพญานาคนี้เป็นเรื่องราวของตำนานในคนอีสานที่มักเล่าสู่กันฟังรุ่นต่อรุ่นถึงเรื่องของพญานาค ความศรัทธาความเชื่อต่างๆ โดยอดีตการพญานาคจะปรากฏให้เห็นในวันออกพรรษาหรือว่างานบุญบั้งไฟในคืนวันที่ วัน 15 ค่ำเดือน 11ซึ่งมีความเชื่อว่าพญานาคนั้นมีอยู่จริง และพญานาคเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งมีโชคลาภอีกด้วย เพราะฉะนั้น เนี่ยค่ะการมัดหมี่ 129 ลำถ้าจำไม่ผิดนะคะ ของการทอ การมัดหมี่เนี่ยถือว่าเป็นการแกะลายจากชั้นครู เพราะว่าการแกะลายนี้มาจาก ครูนะคะที่แกะลายพญานาค แล้วก็มีการนำมามัดหมี่ ซึ่ง การมัดหมี่นี้ต้องบอกว่าเก่งมากๆ เนื่องจากเป็นลายเล็กลายใหญ่ทั้งหมดตลอด 2 เมตรนี้ ไกด์แพทดูเลยว่า ชื่นชมผู้ที่มัดหมี่นะคะ ผู้ที่มัดหมี่นี่ก็เก่ง ผู้ที่ทอก็เก่ง ผู้ที่มัดหมี่ได้เก่ง และมัดย้อมสีแยกสีได้เก่ง ฟอกสีได้เก่งเนี่ย คนที่ทอผ้าไหมก็จะทอได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นผืนนี้ก็สวยงามเช่นเดียวกันสำหรับทุกท่านที่สนใจนะคะ พญานาคเรียกทรัพย์ ถือว่านำไปปลุกเสกหรือว่านำไปบูชาเป็นพุทธคุณได้ทั้งนั้นเลยค่ะ มี2สีให้เลือกนะคะ นี่จะเป็นนาคีนาคานะคะ สีแดงแล้วก็เป็นสีเผือก เห็นไหมคะ มัดหมี่ได้เก่งมาชมผืนที่2ที่เป็น สีแดงแล้วก็สีเขียว 2 เมตรนะคะ ยกดอกทั้ง2ผืนนี้ เป็นลายลูกแก้วทอ6ตะกอเพราะฉะนั้นปรบมือให้กับคนทอผ้าไหม นอกจากทอยกดอกแล้วลายผ้าที่เป็นลายพญานาคเนี่ย พญานาคเรียกทรัพย์เนี่ย ต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะคะ ไกด์แพทจะมีโอกาสได้ไปฝึก การมัดหมี่แล้วก็ลองทอหนูเดี๋ยวจะขอลงพื้นที่เลยค่ะว่ามันไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นราคาผ้าไหมที่หลัก 3,000 ขึ้นเนี่ยสำหรับตรงนี้ถือว่าสมควรค่าแก่การที่จะ ทอผ้าไหม1ผืนนะคะ เพราะว่าการมัดหมี่เนี่ย เก่งสุดๆเลย คนทอก็ต้องเก่งเช่นเดียวกัน ชมกันเพลินๆนะคะ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเป็นราคาโปรโมชั่นให้ทุกท่านที่อยากได้นำไปเป็นพุทธบูชาบูชา หรือว่าไปใส่กรอบไว้ในห้องพระ หรือว่าตามความเชื่อของท่านที่ศรัทธาองค์พญานาคค่ะ ก็ให้ชมนะคะ 2 เบอร์เบอร์ 1 เบอร์ 2 พญานาคเรียกทรัพย์ ผืนที่ 1 จะเป็น สีเผือกนะคะ ผืนที่ 2 จะเป็นแดงกับ เขียวนะคะ เพราะฉะนั้นชมกันเพลินๆให้ดูลายเลยค่ะว่าเก่งสุดๆเลยนะคะ และที่สำคัญคือท่านที่มีความเชื่อว่าพญานาคสามารถให้คุณแก่ผู้ที่บูชาได้ จะช่วยส่งเสริมชะตาชีวิตหนุนดวงของเรา หากใครบูชาสามารถสร้างอำนาจบารมีโชคลาภเงินทองนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ใน ผู้ที่บูชาจะต้องมีศีลธรรมด้วยนะคะ ซึ่งจะสัมฤทธิ์ผลในการทำบุญทำทานเป็นประจำนะคะ พญานาค ที่ทุกท่านมีความเลื่อมใสก็จะส่งพุทธคุณให้ท่านด้วยนะคะ สนใจติดต่อไกด์แพทมาได้เลย 2 ผืนนี้เป็นราคาโปรโมชั่นค่ะ ถ้าหมดจากนี้แล้วก็ไม่มีราคานี้นะคะ พิเศษให้ท่านได้จับจองอาบน้ำยาแบบโบราณนะคะ ผ้าไหมจะนุ่ม แล้วก็จะดูขลังนะคะ เป็นยกดอกลายลูกแก้วทั้ง2ผืนเลย ราคาพิเศษนะคะ ทั้ง2ผืนนี้ 3,969 บาท เพราะว่ารวมค่าส่งแล้วก็รวมค่าอาบน้ำยา ซึ่งไกด์แพทยินดีไปนำบริการจากร้านดังในสุรินทร์ที่มีความชำนาญในการอาบน้ำยา อาบน้ำยาคืออาบผ้าไหมให้เปียกนะคะ แล้วก็นำมาตากหมาดๆ แล้วก็รีดด้วยมือจึงนุ่มนะคะ พร้อมที่จะนำไปใช้ในวาระโอกาสที่ทุกท่านอยากได้ เบอร์ 1 เบอร์ 2 ชมกันเลยนะคะ ติดต่อไกด์แพทมาได้ 081 257 1709 081 257 1709 3,969 บาทค่ะ ถ้าเกิดว่าชมแล้วชอบใจไม่ซื้อไม่เป็นไร เพียงแค่กดถูกใจเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปก็เพียงพอแล้ว สวัสดีค่ะ